ที่ที่นอนที่อะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
มาเยี่ยมมาเยี่ยมบ้านพี่จิ๋มนะคะ
โอเคค่ะ
บรรยากาศดีมาก นึกว่าอยู่อ่างขาง ข้างนอกมีหมอกลมฝนปรอยๆไอน้ำปรอยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้นกาแฟกำลัง มีเมล็ด
นี
สุดยอ่ดค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าอ่างขางอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
อันแน่ขอบคุณค่ะ
จริงจริงเลิศมาก สุดยอดค่ะ
แล้วก็วันนี้มาทำอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้มาซ้อมรำแต่เรามาเป็นคนให้กำลังใจ
ซ้อมรำ อ๋อ
ซ้อมไม่ซ้อมไม่ได้เราไม่เป็น
อ๋อ สำหรับน้องๆปโทใช่ไหมคะ
มาบ้านพี่ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจตรงไหนคะอันดับแรก
กับข้าวอร่อยมาก
อ๋อ
แล้วก็ดูแลดีมาก
กับข้าวอร่อย อ๋อค่ะ
สุดยอดค่ะพี่จิ๋มขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะมีมุมน่ารักน่ารักตรงตรงนู้นใช่ไหมชอบมุมไหนคะ
ชอบมุมนี้ค่ะ
มุมนี้เป็นมุมอะไรคะเนี่ย
ถ่ายรูป
มุมถ่ายรูปใช่ไหมคะ เก็บภาพแล้วใช่ไหมคะ
เก็บภาพเยอะมากค่ะ
อือหืออย่าลืมโฆษณานะครับ
เลิศ
ร้านนี้ชื่อสโลบาอินดี้
สโลบาสโลบาอินดี้ถ้าออกไปข้างนอกยิ่งอย่างนี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
อ่างขางดีๆที่บ้านเราค่ะ
นี่ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ น้องแคทค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ป่ะ เรียบร้อย
สุดยอดไม่น่าเชื่อว่าแบบ